สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Seven to Channel นั่นเองนะผมและวันนี้นะฮะ Seven to Channel ก็อยู่กับมังงะเรื่องศึกตำนานสี่อัศวินหรือว่ากาลวิบัติสี่อัศวินนั่นเองนะผมกับมังงะตอนที่ ห้าสิบห้า เท้าความถึงมังงะในตอนก่อนมังงะในตอนก่อนเนี่ยก็ได้พบว่าเหมือนนะตอนนี้เพอร์ซี่เนี่ยจะเกิดอาการคลั่งเล็กน้อยนะฮะเนื่องจากว่าเขาในตอนนี้เนี่ยไม่ทราบว่าสถานการณ์เป็นยังไงดังนั้นในตอนนี้เขาเนี่ยจึงคิดว่าเพื่อนพ้องเขาเนี่ยบาดเจ็บสาหัสและแล้วก็ได้มีการมาถึงขององค์ชายทิสตันหรือว่าเจ้าชายทิสตันนั่นเองตามมาที่มังงะตอนล่าสุดทิสตันเนี่ยได้พูดว่าพวกเจ้าทุกคนนะพอแค่นั้นแหละและจากนั้นทิสตันเนี่ยจึงได้เดินมาหาไอโซไอโซในตอนนี้เนี่ยเธอจึงได้พูดไปว่ายินดีต้อนรับกลับค่ะเจ้าชายแล้วว่าแต่ว่าเรื่องนั้นเป็นยังไงบ้างคะเรื่องที่ท่านนะออกตามหาเด็กในคำทำนายนะคะตัวของทิสตันในตอนนี้เนี่ยก็ได้พูดว่าเรื่องนั้นนะเอาไว้ก่อนเถอะแล้วว่าแต่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นี่กันอธิบายฉันทีสิซึ่งเหมือนในตอนนี้เพอร์ซี่เนี่ยกำลังยืนนิ่งอยู่และเสียงของชิออนเนี่ยก็ได้พูดว่าเขาคนนั้นน่ะคืออัศวินเคออสครับผู้รับใช้กษัตริย์อาเธอร์และข้ามั่นใจได้ว่าสิ่งที่เจ้าเด็กนั่นแบกมานั่นน่ะคือชิ้นส่วนของโลงศพแห่งความมืดชั่วนิรันดร์ครับมันคงขโมยมาจากอาณาจักรของเรานะครับและซีซันในตอนนี้เนี่ยก็ได้ถามต่อไปว่าแล้วว่าแต่ว่าสามคนที่บาดเจ็บนั่นน่ะเป็นอัศวินของเคออสด้วยงั้นเหรอชิออนเนี่ยจึงได้พูดกลับไปว่าเขาสามคนน่ะพยายามมาขวางทางเราครับเพราะฉะนั้นจึงได้บาดเจ็บและเหมือนในตอนนี้นาซีเนี่ยกำลังพยายามพูดบางอย่างนะฮะ ทิสตันที่ได้เห็นเนี่ยจึงได้บอกกับชิออนไปว่าชิออนนายใช้ซิลอย่างนั้นเหรอปลดการใช้งานซิลกับสามคนนั้นเดี๋ยวนี้เมื่อสิ้นคำพูดทิสตันตัวของชิออนในตอนนี้เนี่ยก็ได้ทำหน้านิ่งก่อนที่เขาเนี่ยจะพูดกลับมาว่าได้ครับและแล้วซิลที่ได้อยู่กับนาซีดอนนี่และก็แอนเน่เนี่ยก็ได้ถูกถอนออกในตอนนี้ทั้งสามคนเนี่ยสามารถหายใจได้อีกครั้งและตัวของทิสตันเนี่ยก็ได้พูดว่าพวกเจ้าเดินทางมาไกลในการรับใช้อาเธอร์อย่างนั้นเหรอเรื่องนี้ส่วนตัวคิดว่าไม่ค่อย make sense เลยและตัวของไอโซเนี่ยก็ได้พูดว่าแต่ว่าองค์ชายคะเจ้าเด็กนั่นน่ะมีชิ้นส่วนของโลงศพแห่งนางฟ้านะคะทิสตันเนี่ยจึงได้ตอบกับไอโซไปว่าฉันว่าเราเนี่ยควรจะมีการสอบปากคำมากกว่านี้และอีกอย่างเลยคือด้ามดาบมังกรนั่นน่ะถูกปกครองโดยพันธมิตรเราซึ่งเมื่อไอโซได้ยินไอโซในตอนนี้เนี่ยก็เริ่มเอะใจเอ๋และจากนั้นเนี่ยภาพของมังงะก็ตัดมาหาชิออนชิออนในตอนนี้นะฮะนำมือเขาเนี่ยมาจับไหล่เพอร์ซี่เฮ้นายเงียบทำไมกันเล่ามันคงแย่มากเลยสินะที่ในตอนนี้นายน่ะโชคไม่ดีเอาซะเลยแกนี่มันดวงตกอับจริงๆเลยแต่แล้ววินาทีนั้นข้างในใจของเพอร์ซี่เนี่ยก็ได้คิดว่านี่ฉันต้องอยู่ตัวคนเดียวอีกแล้วงั้นเหรอปูน่ะจากไปแล้วและพอมาคราวนี้ดอนนี่แอนเน่นาซีพวกเขาทั้งหมดน่ะกำลังจากฉันไปเมื่อสิ้นความคิดนี้เพอร์ซี่นะฮะก็ได้จับแขนชิออนตัวของชิออนในตอนนี้เนี่ยก็ได้แหกปากร้องมา ทำให้ในตอนนั้นไอโซทิสตันเนี่ยก็ได้หันไปมองและเหมือนเพอร์ซี่ในตอนนี้เนี่ยได้ปล่อยมือชิออนแล้วด้วยแต่ว่ารอบตัวของเพอร์ซี่เนี่ยกลับมีบางอย่างแปลกๆทันใดนั้นนะเจดเนี่ยจึงได้วิ่งมาชิออนเกิดอะไรขึ้นน่ะชิออนในตอนนี้เนี่ยก็ได้พูดกลับมาว่าแขนฉันแขนฉันและจากนั้นเขานะฮะจึงได้ปลดถุงมือออกนะตอนนี้ทิสตันเจดและไอโซเนี่ยต่างตกใจเนื่องจากว่าแขนของชิออนในตอนนี้เนี่ยก็ได้กลับกลายพันธุ์ไปซะแล้วพร้อมกับเสียงร้องของชิออนที่ได้พูดออกมาว่า แขนแขนข้าและเหมือนในตอนนี้ชิออนเนี่ยจึงไม่สามารถขยับแขนได้ตัวของเจดนะฮะจึงได้มาลองจับดูแขนนายในตอนนี้เนี่ยเหมือนกับแขนของมัมมี่ที่ตายไปแล้วเลยเมื่อสิ้นเสียงของเจดในตอนนี้ไอโซเนี่ยก็เริ่มอยู่ว่านี่แกแกทำอะไรเขานะตอบฉันมานะตอบสิเจดนายช่วยลบความมืดออกจากหัวเจ้านี่ทีเดี๋ยวฉันอาจจะจัดการให้มันจบเองเจดในตอนนี้เนี่ยก็ได้พูดกลับมาว่าได้สิโอเคและขณะที่เจดนะฮะกำลังลบความมืดวินาทีนั้นเพอร์ซี่เนี่ยก็ได้พุ่งมาจับคอเจดเจดในตอนนี้เนี่ยตกใจมากเหมือนว่าเขาเนี่ยจะยังไม่สามารถขยับได้ทันและแล้ววินาทีนั้นทิสตันเนี่ยก็ได้โผล่มานะฮะทิสตันใช้เท้าเขาเตะร่างของเพอร์ซี่อย่างแรงจนในตอนนี้เพอร์ซี่เนี่ยกระเด็นลอยฟ้าแต่เหมือนเพอร์ซี่ในตอนนี้เนี่ยกำลังพูดอะไรบางอย่างออกมาเซกิมาคูลาตะและก็ตัดกลับมาที่เจดเหมือนเจดในตอนนี้นะฮะจะไม่เป็นไรและตัวของทิสตันเนี่ยก็ได้พูดว่าตอนนี้เรานะไม่รู้ว่าเจ้าเด็กนั่นเป็นใครแต่ว่าจากการโจมตีตะกี้นะเจ้าเด็กนี่อันตรายส่วนในโซนในตอนนี้เนี่ยก็เริ่มมาหาเจดเจดพูดกับฉันสิเป็นยังไงบ้างและเหมือนในตอนนี้ทิสตันจะไม่รอช้านะฮะทิสตันได้ตั้งเท้าเขาและจากนั้นทิสตันเนี่ยก็ได้กระโดดพุ่งตัวไปหาเพอร์ซี่ซึ่งเมื่อทิสตันได้กระโดดไปวินาทีนั้นก็ได้มีขนนกเนี่ยปลิวมาตัวของดอนนี่ในตอนนี้เนี่ยก็เลยตกใจเจ้าคนตะกี้มีขนนกได้ยังไงกันและคราวนี้ก็ตามมาที่ทิสตันกับไอโซทิสตันในตอนนี้เนี่ยก็ได้กางปีกนางฟ้าเข้าโบยบินนี่เจ้านะเป็นใครกันแน่พอได้เกิดเจ้านะเป็นอัศวินแห่งเคออสจริงอย่างที่เพื่อนๆฉันกล่าวแล้วก็และเหมือนว่าจะไม่ตอบงั้นสินะงั้นฉันขอเดาว่าเจ้านะคือศัตรูก่อนก็แล้วกันและเหมือนเพอร์ซี่ในตอนนี้เนี่ยกำลังท่องคาถาว่าซาซิกาทิสตันในตอนนี้ที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้คิดว่าภาษานั่นนะไม่เหมือนกับที่เราเคยได้ยินเลยและพลังเวทตะกี้นะก็ช่างแปลกและก็ร้ายกาจหรือว่าเจ้านะจะเป็นเผ่าปีศาจกันและจากนั้นทิสตันนะฮะจึงได้เบิกเนตรนางฟ้าเขาฟิงและทิสตันเนี่ยก็ได้เปิดการโจมตีก่อน Twinkling Star เหมือนเพอร์ซี่ในตอนนี้เนี่ยถูกโจมตีเต็มๆนะฮะแต่ว่าการโจมตีในครั้งนี้เนี่ยไม่มีผลกับเพอร์ซิวัลและตัวของแอนเน่ในตอนนี้เนี่ยก็ได้มองหาเพอร์ซิวัลไม่นะเพอร์ซิวัลและก็ตัดมาหาทิสตันทิสตันในตอนนี้เนี่ยก็เลยตกใจ เอ๋ขนาดใช้เวทอาร์คแล้วแต่ไม่ได้ผลหรือว่าเจ้านี่นะจะไม่ใช่เผ่าปีศาจและแล้ววินาทีนั้นทิสตันเนี่ยก็ได้ถูกโจมตีกับเพอร์ซี่ในตอนนี้นะฮะนำหัวเข้ามาโขกทิสตันแต่ว่าทิสตันในตอนนี้เนี่ยก็สามารถตั้งหลักได้และเมื่อทิสตันได้เห็นว่าเวทนางฟ้าเขาเนี่ยไม่สามารถโจมตีได้ผลทิสตันจึงได้ชักดาบคู่เขามานั่นคือดาบแห่งความมืดและดาบแห่งแสงสว่างเข้ามาโจมตีกลางลำตัวเพอร์ซิวัลเพอร์ซิวัลในตอนนี้เนี่ยก็ได้ถูกโจมตีเต็มๆซึ่งเมื่อในตอนนี้เพอร์ซี่ที่บาดเจ็บเนี่ยตัวเขาในตอนนี้เนี่ยก็ได้ดิ่งลงพื้นและเมื่อในตอนนี้เพอร์ซี่เนี่ยร่างถึงพื้นเพอร์ซี่ในตอนนี้เนี่ยเหมือนจะไม่เป็นไรนะฮะแต่ว่าเขาในตอนนี้เนี่ยกลับมีร่างกายที่แปลกประหลาดกว่าเดิมกับเสียงคาถาของเพอร์ซี่ที่ได้ท่องอยู่ว่ายีโอเบซานาดาลูซึ่งเมื่อไอโซได้เห็นเช่นนี้เนี่ยไอโซจึงได้พูดว่าองค์ชายทิสตันคะให้เราสู้ด้วยค่ะทิสตันเนี่ยจึงได้พูดกับไอโซไปว่าฉันไม่ชอบการเสียเลือดโดยที่ไม่จำเป็นแต่เหมือนครั้งนี้นะจะไม่น่ามีตัวเลือกและจากนั้นชิออนเนี่ยก็ได้พูดออกมาว่าเร็วเข้าครับองค์ชายรีบฆ่ามันซะขอร้องละฆ่ามันตอนนี้เลยแต่แล้ววินาทีนั้นทิสตันเนี่ยก็ต้องตกใจเนื่องจากว่าในตอนนี้นั้นแอนเน่กำลังยืนขวางอยู่แอนเน่ในตอนนี้เนี่ยก็ได้พูดว่าพวกเราไม่ให้พวกนายน่ะทำอย่างนั้นได้หรอกส่วนนาซีเนี่ยก็ได้พูดว่าพวกเราน่ะจะยืนตรงนี้ปกป้องนายเองเพอร์ซิวัลและดอนนี่เนี่ยก็ได้พูดต่อว่าใช่แล้วเพราะว่านายนะคือเพื่อนพ้องเราและเมื่อทิสตันได้เห็นเช่นนั้นทิสตันนะฮะจึงได้พูดไปว่าพวกนายนะออกจากตรงนั้นซะเจ้าเด็กตัวนั้นเพื่อนของนายนะไม่ใช่คนธรรมดาแต่นี่ในตอนนี้เนี่ยก็ได้หัวเราะใส่ และเขานะฮะจึงได้หันไปกอดเพอร์ซิวัลนั่นสินะจะธรรมดาหรือไม่ธรรมดาแต่ยังไงซะเขาก็คือเพอร์ซิวัล เขาเนี่ยคือเพื่อนพ้องเราและนาซีเนี่ยก็ได้พูดต่อไปว่าใช่พวกเรานะจะอยู่ตรงนี้นายเนี่ยจะไม่ลำพังหรอกนะเพอร์ซิวัลและเหมือนในตอนนี้รังสีรอบเพอร์ซิวัลเนี่ยจะหายไปนะฮะองค์ชายทิสตันเนี่ยก็เลยเริ่มงงเดี๋ยวก่อนนะคลื่นพลังเวทรอบตัวนะหายไปแล้วไอโซในตอนนี้เนี่ยก็เลยเอ๋อใหญ่เอ๋และเสียงของดอนนี่เนี่ยก็ตะโกนมาว่าพวกแกน่ะกล้าเรียกตัวเองว่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์ของเลียวเน็ตงั้นเหรอนี่เนี่ยคือเพอร์ซิวัลอัศวินศักดิ์สิทธิ์ในคำทำนายหนึ่งในสี่จตุรอาชาที่ราชาที่นี่นะเชิญเข้ามาแต่ว่าพวกแกวินาทีนั้นเจดทิสตันและไอโซเนี่ยตกใจหาแต่เหมือนในตอนนี้ชิออนเนี่ยจะเริ่มหงุดหงิดอยู่คนเดียวนะฮะชิและทิสตันเนี่ยก็ได้พูดต่อว่าเจดลบพลังเวทนายซะตัวของเจดในตอนนี้เนี่ยก็ได้ตอบกลับมาว่าเออได้ครับฝ่าบาทและแล้วพลังเวทที่ครอบหัวเพอร์ซี่อยู่เนี่ยก็ได้หายไปพร้อมกับเสียงเพอร์ซี่ที่ได้พูดออกมาว่า
เอ๋
พวกนายทุกคนและเหมือนในตอนนี้เพอร์ซี่เนี่ยกำลังร้องไห้อยู่ที่เขาเนี่ยได้เจอเพื่อนพ้องเขาแอนเน่นาซีดอนนี่ทั้งสามคนเนี่ยยิ้มให้กับเพอร์ซิวัลและแล้วมังงะเรื่องสี่จตุรอาชาก็ได้จบลงไปเนี่ยผมกับตอนที่ห้าสิบห้าสรุปเนี่ยผมในมังงะตอนนี้เนี่ยพลังของเพอร์ซี่เนี่ยไม่ได้มีแค่อย่างเดียวแน่นอนดังนั้นในตอนนี้นะผมกล้าฟันธงเลยว่าสี่จตุรอาชาเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยสี่พลังเพิ่มเติมของแต่ละบุคคลสมมุตินะเพอร์ซี่ในตอนนี้เนี่ยเขามีพลังเวทส่วนบุคคลอยู่แล้วนะฮะเป็นเหมือนกับพลังเวทที่เป็นเพอร์ซี่จิ๋วอะพลังในการแปรรูปอะแต่ว่าเขาในตอนนี้เนี่ยกลับมีพลังเวทเพิ่มเติมนั่นก็คือพลังเวทของสี่จตุรอาชาหรือพลังเวทของความตายอย่าลืมนะว่าเพอร์ซี่เนี่ยคือจตุรอาชาแห่งความตายสังเกตจากตอนที่เพอร์ซี่เนี่ยจับมือชิออนนะฮะมือของชิออนเนี่ยก็ได้เหี่ยวแล้วก็ตายไปเลยดังนั้นในตอนนี้แต่ละบุคคลเนี่ยจะมีพลังส่วนบุคคลแน่นอนอย่างแลนสล็อตลูกชายบันเนี่ยจะมีพลังของจตุรอาชาแห่งสงครามส่วนทิสตันเนี่ยจะเป็นโรคระบาดและอีกคนที่ทิสตันพามาน่าจะเป็นความอดอยากและจากนี้ต่อไปเรามารอลุ้นกันนะฮะว่ามังงะตอนหน้าจะเป็นยังไงมังงะเริ่มดุเดือดเลือดพล่านกันแล้วนะตอนนี้ส่วนทิสตันในตอนนี้เนี่ยก็แก่งใช้เล่นนะฮะเนื่องจากว่าเขาในตอนนี้เนี่ยสามารถใช้พลังนางฟ้าของแม่ได้แล้วผมคิดว่านะส่วนตัวแล้วเนี่ยไม่น่ามีใครอยากใช้พลังของเผ่าปีศาจหรอกดังนั้นทิสตันเนี่ยจึงฝึกพลังเผ่านางฟ้าสังเกตจากคำพูดดัตในตอนก่อนนะดัตบอกว่าสาเหตุที่อาณาจักรเรียวเน็ตเขาเนี่ยไม่มีเผ่าปีศาจเลยเนื่องจากว่าไม่มีเผ่าไหนหรอกอยากมีเผ่าปีศาจอยู่ร่วมด้วยดังนั้นเนี่ยค่อนข้างชัดเจนเลยนะขนาดทิสตันสู้เนี่ยทิสตันยังใช้พลังของแม่เขาเลยแสดงว่าทิสตันเนี่ยคือโคตรโกงเลยนะฮะพลังของฝั่งแม่อาร์คในการล้าง buff เผ่าปีศาจพลังเผ่าปีศาจในการอาละวาดฝั่งพ่อเขาและยังมีพลังเวทส่วนบุคคลอีกนั่นก็คือ Falling Star และหนำซ้ำยังมีพลังของสี่จตุรอาชาพลังแห่งความโรคระบาดอีเหี้ยโคตรโกงงั้นคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ